สวัสดีทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Sky ไนน์ ที วี นะครับ มีเกมมาแนะนำกันอีกแล้ว เป็นเกมมือถือนะครับ หุ่นยนต์ประจันบานนั่นเองนะครับ เดี๋ยวรอโหลดสักครู่หนึ่งนะครับผม ใครที่สนใจก็อย่าลืมลิงก์ดาวน์โหลดใต้คลิปนะครับ นี่มาแล้วครับ โอ้โห กราฟิกถือว่าใช้ได้เลยนะครับ มีรถทงรถถังด้วยนะ โอ้โห ดูดิ มันแน่ๆครับเกมนี้ มาดูกันบรรยากาศในเกมนะครับ กดข้ามได้ไหม ไป เปิดฉากมาเขาก็ให้เราล็อกอินนะครับ ก็ทำการล็อกอินเลยสำหรับ Gmail นะครับ แล้วก็กดเลือกเลยว่าจะเอาเมลตัวไหนนะครับ นี่แล้วก็ดำเนินการต่อไปเลยนะครับ เรียบร้อยครับ ล็อกอินไม่ยากครับ มี Gmail อยู่ในเครื่องก็สบายๆ ก็ให้ลงชื่อนะครับ ก็เป็น Sky ไนน์ ที วี Sky ไนน์ ที วี นะครับ ตกลงไปเลยนะครับ Nickname Sky ไนน์ ที วี กดซิงค์ไปเลย นี่หุ่นยนต์ของเรานะครับ
พูดได้ไหม
ตัวนี้น่าจะเป็นการ น่าจะเป็นหุ่นเริ่มต้นนะ หุ่นยนต์เริ่มต้นหรือเปล่านะครับ นี่มีกระดาษนะครับ มีให้เลือก มีหุ่นยนต์ มีรถถัง มีรถบรรทุกนะครับ แล้วก็หุ่นยนต์ นี่ ส่วนอื่นๆก็ เอ้ย มันให้เล่นแล้วเหรอ น่าจะยังนะ ไอ้นี่เป็นสีเทาอยู่นะครับ ยังไม่ปลดล็อกนะครับ ตัวที่ปลดล็อกจะเป็น จะเป็นสีสว่างสว่าง งั้นเราก็เอาหุ่นยนต์ก่อนแล้วกันนะครับผม กดกลับมาแล้วก็กด Battle ดูนะ มาสักหนึ่งเกมนะครับ อันนี้จะเป็น สามโหมดนะใช่ไหมสามโหมดให้เลือกใช่ไหม เอาอันแรกก่อนแล้วกันนะครับ หุ่นยนต์ ไปเลย นี่นะครับ มาลองดูบรรยากาศในเกมกันนะครับ กด Start ลุย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาแล้วนะครับ นี่เคลื่อนไหว เฮ้ย มีทีมของเราด้วยนะ อันนี้หันซ้ายขวานะครับ อืม โอเค อันนี้มุมมองนะครับ โอเค เฮ้ย มาแล้วทางนู้น ทางนู้น โอ้ยิง มันยิงออโต้เหรอ ไม่ใช่ยิงออโต้ดิ เรายิงเอง ใช่ไหม ไหนมั่งนี้ เอามันเล็งเฉยๆแต่ว่าเราต้องกดยิงเอง นี่ครับ นี่ครับ นี่ ล็อกเป้า ล็อกเป้า ยิง อันนี้อะไร ขีปนาวุธเหรอ ไม่ใช่ ตูมแตกนะครับ เรียบร้อย ผ่าน ด่านแรกครับ สามดาวนะ ไม่รู้ว่ามันออนไลน์ได้หรือเปล่า เจอผู้เล่นอื่นด้วยหรือเปล่า ไม่แน่ใจต้องลองดูก่อนนะครับ อ่ะ ลองอีกสักแมตช์หนึ่งแล้วกัน ชึบกดสตาร์ทเลย เฮ้ย มาแล้วเหรอ ตัวนี้มันคืออะไรวะ โอ้เดินจนโดนลุมโดนลุมโดนลุม โอ้โดนลุมโดนลุม นี่คืออะไรวะปุ่มนี้ ตัวนี้อ๋อภาพโอ้เปลี่ยนมุมมองมุมมองได้ด้วยนะครับ รีโหลด ตัวนี้ นี่ไง แตก reloading เรียบร้อย โอเคนะครับ สองปุ่มนี้ยังงงอยู่ว่าว่ามันคือปุ่มอะไรนะ ปุ่มหัวกะโหลกกับปุ่มอะไรนะ Victory นะ confirm ไป ประมาณนี้คือโหมดของหุ่นยนต์นะครับ เอาให้หมดเลยไหม หมดทั้งหกเลยไหม หรือว่ายังไงดี เดี๋ยวกลับไปก่อน กลับไปดูรถถังบ้างดีไหม นี่ Battle นะครับ Sky nine ที วี อ๋อ มันไอ้นี่หรอ มันไอ้นี่หรอ มันไอ้สุ่มเพื่อนมาเหรอ ลองรถถังดูดูรถนี้มั่งรถเล็กรถเล็กลองรถเล็กบ้างนะครับ Ready นี่มาแล้วครับ Start Battle
ขอพูดได้ไหม
Ready
ฮะ
ได้ได้
ได้เหรอ
อืม Ready ดิ ไปดิ
ไม่มา
กดอะไรวะ
ต้องไม่กดอะไร
Select หึ มาเราได้รถนะครับ มีทั้งรถทั้งหุ่นยนต์ครับ นี่ครับ
อ๋อไม่ต้องไม่ต้องอืมอืม
อืม มีฐานตรงกลางด้วยเหรอ โอ้โอ้ ยึดฐานเหรอ โอ้โห เรื่องเหมือนกันเนี่ย ไม่ใช่ธรรมดาครับเกม รายละเอียดเยอะเลย โอ้ รถเล็กครับ ไปครับ ประจันบาน มาแล้วครับ ยิง อ๋อ นี่ฮิวนะครับ ฮิว ฮิวมีคูลดาวน์นะครับ ยิงก่อน ยิงก่อน อันนี้คืออะไรวะ โอ้ย เอ้ย เป้ามันเล็ง เป้าหาย เป้าหาย เอ้ย ถอยก่อน ถอยก่อน โดน โอ้ โดนบุก โอ้ ฮิวก่อน ฮิวก่อน ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย ช่วยหน่อยเพื่อน ขีปนาวุธลงหน่อย โครม นี่ โอเคเลย แตกหนึ่งแล้ว ถอยก่อน ถอยก่อน จะแตก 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 เก้า แปด เจ็ด โอ้ กระตุกนิดนึง
อืม
โอ้ กระตุก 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 กระตุก
มันกระตุกตรงนั้นน่ะ
เออ ไม่รู้ ผู้เล่นมันเยอะ
อ๋อ
กดฮิวก่อนครับ
กระตุกมากๆเลย
เออ
เริ่มได้ไหมเกมนี้
ลองก่อน
โอ้โอ้กระตุกมาก
โอ้ โดนบุก โดนบุก
โอ้กระตุกเกิน
เฮ้ย กระตุก นี่ไง โดนลุมดิ บุกเข้ามาทำไม เอาดิ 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 แตก นี่ แตก แตก เฮ้ย ฮิวก่อน ฮิวก่อน สามสิบวิ เอาขีปนาวุธลง เฮ้ย มี มีเรียกไอ้นี่ด้วย เรียกรถถังมาเพิ่ม เฮ้ย มีเรียกรถถังมาเพิ่มด้วย เข้าท่าว่ะ รถเล็กมาเพิ่มครับ นี่ไง แตก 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 กดค้างได้เลยครับ
อืม ทำไมไม่เรียกมาด้วย
ปุ่มยิงกดค้างได้เลยครับ ฮิวอีกทีนึง สี่สามสองหนึ่ง
เฮ้ยทำไมมันมีผู้เล่นเยอะจังเลย
อืม ลุมเลย ลุมเลย เฮ้ย มีตัวนี้ ตัวนี้เข้ามา ขี่ลง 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 เอาแตก <laughs> แตกคู่ แตกคู่ว่ะ
อืม
แตกคู่เลยโดนขีปนาวุธตัวเองเหรอเมื่อกี้อะ
อืม
<laughs> มาครับเกิดใหม่ เกิดใหม่เกิดใหม่ ลุยครับลุยครับ
กระตุกอีกแล้ว
เรียกรถเล็กมาช่วยครับ นี่ครับ ตัวเราอยู่ไหนวะกระตุกจัดเลยตอนนี้
ถ้าเกิดถ้าเราใช้เอเมื่อกี้อะ เมื่อกี้ที่พ่อทำเมื่อกี้ที่พ่อตายอะ
อืมอืม
พ่อพ่อตกปุ๊บแล้วพ่อก็รีบหนีเลย
อืม
อย่างนั้นมันจะดีกว่าไหม
อืม โอ้โหมั่วตัวกันไปหมดครับ
มัวตัวอีกแล้ว
มั่วตัวสัวหลิงเลยครับ ขีปนาวุธมันโดน damage ตัวเองด้วยแฮะ นี่ครับ
กดแล้วก็รีบหนีเลย
นี่ครับจันบาน นี่ครับนี่ครับเจอลุมดิเป็นไงล่ะ เป็นไงเป็นไงเอาดิเอาดิจะไปไหนเอา เพื่อนช่วยกันเพื่อนแตกแตกแตก เฮ้ยมันเรียกตัวเล็กมาเหรอ นี่ไง
อืมตรงนี้
ยิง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 เฮ้ยลืมฮิวลืมฮิวเกือบแตก โอเคครับ มีตัวหนึ่งแดงแดง ตายหมดยังหมดแล้วครับลุยต่อ เรียกขีปนาวุธแล้วกัน
ไม่
ขีปนาวุธลงสิ เพื่อนถอยเพื่อน
ถอยถอย
ระวัง damage นี่ไง โอ้กระตุกว่ะ <laughs> เป็นเพราะเครื่องร้อนแล้วก็อัดหน้าจอหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับต้องขออภัยในความไม่ไหลลื่นด้วยนะครับเพราะว่า ไอ้นี่มันเยอะครับ เรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าไอ้นี่อ่ะ
ถอย
unit มันเยอะครับ รถถังน้อยมาช่วยหน่อย
ก็ทำน้อยอันนี้เลยทำน้อย
เออนี่ไงมาแล้ว เอาดิเอาดิ ตัวนี้คืออะไรวะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมันอยู่ใกล้กันมัน
แตกไหม แตกอยู่แตกอยู่ ฮิวก่อนฮิวก่อน
ลองชิม
ยิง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 ช่วยกันเพื่อนช่วยกัน ไกลแล้วนั่นไงแตกแตกโอ้โห โคตรมันอ่ะ
มันจัด
อืม
เอ๊ะมันมีเพื่อนมาด้วย
มีเยอะแยะเลย โอ้โอ้ระวังระเบิดโอ้กระตุกกระตุกกระตุก
โอ้ม
กระตุกกระตุกกระตุก ฮิวก่อนฮิวก่อน โอ้กระตุกใหญ่เลย
จะตกใจเลย
กระตุกใหญ่เลยกระตุกใหญ่เลย
มันหนักขนาดนั้นเลยเหรอ
อุ้ยหนักเลย
ซากซากรถยังกระเด็นเลย
อืมกระตุกหนักเลย
พ่อใกล้ไป บุกไปเยอะเลย
อืมฮิวฮิวฮิว อู้ฮิวโดนเพื่อนด้วยแฮะ โอ้โหนี่จังหวะลื่นก็ลื่นนะ จังหวะลื่นก็ลื่นดีนะ ขีปนาวุธลงเลยเพื่อนถอยเพื่อน
ถอยถอยถอย
ตู มเพื่อนแตกด้วยเปล่าวะ <laughs> เพื่อนก็แตกก็ได้ เฮ้ย เฮ้ยโดนลุมแล้วโดนลุมแล้วช่วยหน่อยเพื่อน รถถังน้อยมาช่วยหน่อย
จากน้อยกี่คัน
สี่คัน
น้อยสี่คันก็
โอ้โดนลุมโดนลุมโอ้ฮิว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  ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ตรงแล้วตอนนี้ ถ้าเกิดเป็นหุ่นยนต์จะไม่มีเครื่องรถด้วยเหรอ
อืม
เป็นหุ่นยนต์ไม่ไม่มีรถถังเล็กมาช่วยเหรอ
มีเหมือนกันมั้ง มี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 มันจะมีเอ้ยระวังขีปนาวุธลงตูมแตก
ใครทำอ่ะเพื่อนเหรอ
ไม่รู้ฝั่งไหนเหมือนกันโอ้ damage กระตุกใหญ่เลย
พ่อรู้ได้ไงว่าเราทำอะไร
มันมีวงแดงไงลูก
เหรอ หมดยังอ่ะ ยังเหลืออีกเยอะเหรอ
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนเพื่อนกำลังบุก นี่นี่
เฮ้ยฝั่งนี้ก็มีเหรอฝั่งนู้นหมดแล้วแต่ว่าฝั่งนี้ยังมีอีกเหรอ
อืมโอ้เยอะเลยนี่ ไม่ตายง่ายๆหรอกเฮ้ยมันต้องมีคนไปฟาร์มของหรือเปล่าวะ ข้างบนน่ะเดี๋ยวไปดูก่อน ต้องมีคนไปฟาร์มด้วยครับ ฟาร์มยึดจุดอะ โอ้แตกอื้อหือระเบิดเลย ไม่ได้ดู ตายครั้งที่สอง
ตรงนี้เหรอ
ไม่แน่ใจ
มีจากไหนกันต่อ
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวมันเป็นกระกระป๋องเลยหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหม
อืม ทำไมแต้มคิวเรามีแค่หนึ่งเอง
เวลาเวลาพ่อไปเวลาพ่อไปทำไมพ่อไม่ดูข้างหลังก่อน
เอ้า
ไม่รู้เหรอ
ไม่รู้
ไม่รู้ว่าทำไม
อืม
โอ้สร้างรถกระเด็น
แตกแตก
ไอ้เงานั้นมันคือเงาซากรถเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อขึ้นไปดูข้างบนก่อน
เดี๋ยวดูข้างหลังด้วยดูข้างหลังด้วยก่อน ถ้ามันโดนโดนแดง
มันทำอะไรตรงนี้วะ ยึดจุดเหรอ โอ้กระตุก
คนเราจะมาอยู่ตรงนี้นานๆไม่ต้องไม่ต้องสู้ใช่ไหม
ไม่แน่ใจ โดนระเบิด ฮิวฮิวฮิว โอ้
โอ้ใกล้ อืม
ไปก่อนโอ้เยอะเลย
เป็นฝูงเลย
เป็นฝูง หนีก่อนเข้ากลุ่มก่อน ขอฮิวหน่อยฮิวหน่อยฮิวหน่อย อู้เกมยาวไง เกมยาวใช้ได้เลย
จะเล่นไหวไหมเนี่ย
ไหวไหว
ใกล้จะจบแล้ว
ทำไมขีปนาวุธโดนบล็อกวะน่ะ ไม่ขีปนาวุธโดนบล็อก แตกแตกแตก
อะไร ปรับมุมกล้อง
ปรับมุมกล้อง ตูม ไม่ขีปนาวุธบนโดนบล็อกฮะ
มันโดนบล็อกไหน
อืม ไม่ขีปนาวุธโดนบล็อก
โดนบล็อก
อืม
แล้วเราจะตาย
ไม่รู้
ทำไมเขาไม่ทำให้ที่มันเรียบๆกว้างๆ
เอาละเราบุกอุ้ยโดน โดนรอบสังหาร เอาชนะอ๋อเราไป อ๋อโอเคครับเราไป ถล่มไป กองบัญชาการฝั่งตรงข้ามได้เป็นผลสำเร็จนะครับโอเคประมาณนี้ครับโอ้โห ถือว่ายาวเลยนะครับเล่นยาวเลยนะครับโอเคนะครับใครที่สนใจก็ลองโหลดมาเล่นกันดูนะครับของผม
ยาวเลย
เครื่องร้อนนิดหน่อยนะครับแล้วก็ อัดบันทึกหน้าจอด้วยมันก็เลยทำให้กระตุกนิดนึงนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับโอเคนะครับจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยก็แล้วกันนะครับสวัสดีทุกท่านครับผม